สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ วางมั่วไม่มีทางรวย เผย ห้า จุดต้องห้าม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องระวัง เพราะอาจขวางทางทรัพย์ ถ่วงความเจริญ และสถานที่จัดหิ้งพระที่เหมาะสม เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับวันนี้เรามีจุดที่ไม่ควรวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาฝากกันค่ะ การวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ทุกบ้านต้องมีเพื่อความสบายใจ และให้ความเป็นสิริมงคลแก่คนในบ้าน แต่ก็ใช่ว่าเพียงแค่หามาแล้วจะนำไปวาง หรือไปจัดตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ ตามความเชื่อแล้ว การวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ถูกจุดของบ้านก็เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะส่งผลดีหรือเสียต่อคนในบ้าน และวันนี้เราขอแนะนำ ห้า จุดในบ้านที่ไม่ควรวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะจะส่งผลเสียกับคนในบ้าน จะมีจุดไหนบ้างนั้นมาติดตามรับฟังค่ะ หนึ่ง ห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิงผนังห้องน้ำ ตามหลักเบญจธาตุห้าธาตุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนความหมายของธาตุไฟ ส่วนห้องน้ำ ห้องส้วมนั้นคือธาตุน้ำค่ะ ซึ่งตามธรรมชาติน้ำจะดับไฟ จึงถือเป็นธาตุที่กระทบหรือพิฆาตกัน ห้องพระนั้นไม่ควรให้อยู่ติดกับห้องน้ำ แต่หากมีความจำเป็นจะต้องจัดวางห้องพระให้อยู่ติดกับห้องน้ำแล้วแล้วก็ ควรหาตู้มาพิงผนังห้องน้ำ แล้วหันหน้าพระไปทางอื่น ที่ไม่ตรงกับห้องน้ำค่ะ เหตุผลในเชิงฮวงจุ้ยบอกว่า ห้องน้ำเป็นธาตุน้ำ ห้องพระเป็นธาตุไฟ ตามกฎเบญจธาตุ ธาตุน้ำพิฆาตธาตุไฟ สอง วางเหนือขอบประตู แม้จะดูรู้สึกว่าสูงส่งอยู่เหนือหัว แต่ว่ากันว่าประตูเป็นจุดที่ทุกคนเดินผ่าน เป็นจุดที่มีการเปิดปิด มีการเข้าออกของคนตลอดเวลา จึงนับว่าเป็นจุดที่ไม่มั่นคงค่ะ กระแสที่วิ่งลอดไปลอดมา อาจเป็นผลให้เกิดความวุ่นวายในบ้าน และนั่นก็หมายถึงชีวิตด้วยค่ะ สาม วางใต้คานบ้าน ถึงแม้อาจจะดูเรียบร้อยดี แต่ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกค่ะ ว่าการวางหิ้งพระในแบบที่สะดวกอาจจะแย่ก็ได้ เพราะเมื่อนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาวางใต้คือใต้คาน คานก็จะกดทับองค์ ทำให้ไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็จะถูกกดทับเอาไว้ ไม่สามารถแผ่อำนาจบารมีออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ สี่ เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าให้เป็นห้องน้ำหรือเตียงนอน ถ้าหากวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในชั้นใดชั้นหนึ่งของบ้าน แล้วพบว่าเป็นตำแหน่งที่เงยหน้าขึ้นไป ตรงกับห้องน้ำพอดี หรือไม่ก็เตียงนอนนั้น ว่าได้แสดงความไม่เคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ห้า วางพิงเสาลอย ก็เป็นอีกหนึ่งจุด อีกหนึ่งตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมค่ะ เพราะเสาลอยนั้นแสดงถึงความไม่มั่นคง การเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปวางไว้ในที่ที่ไม่มั่นคง แค่ฟังดูก็ไม่ดีแล้ว ถ้าไม่นับเรื่องของความเชื่อ หิ้งบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะตกหล่นลงมาเสียหาย หรือทับใครเข้าก็ได้ค่ะ กลายเป็นสิ่งอันตรายในบ้านไปเลย อย่างไรก็ตามค่ะ การวางตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งในแง่ของความเชื่อ เพราะนอกจากเทคนิคกลวิธีในการทำมาค้าขาย เรื่องฮวงจุ้ยก็เป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นจะวางตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในจุดใดก็ควรศึกษาให้ดีค่ะ ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการทำมาค้าขายให้เจริญก้าวหน้ามากขึ้น เป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลค่ะ และก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลด้วย แต่เพื่อความสบายใจ การเชื่อคำเตือนคนโบราณก็ไม่เสียหาย เพราะส่วนใหญ่มักมีเหตุผลของความเชื่อ และให้ผลดีแน่นอนค่ะ สถานที่จัดตั้งหิ้งพระที่เหมาะสมเป็นอย่างไร หิ้งพระเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป ซึ่งเป็นวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในบ้านค่ะ ไม่ว่าจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ หรือย้ายเข้าบ้านใหม่ ก็มักจะมีพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปเข้าบ้านตามความเชื่อของแต่ละบุคคล ดังนั้นสถานที่จัดวางหิ้งพระ หรือตั้งหิ้งพระควรเลือกที่อันเหมาะสม หิ้งพระควรหันหน้าไปทางทิศใด ตั้งหิ้งพระทิศไหนดี มีหลักการเลือกที่ตั้งหิ้งพระอันเหมาะสมดังนี้ค่ะ หนึ่ง ตั้งอยู่บนที่สูงสะอาดสะอ้าน สาเหตุที่ต้องเลือกหิ้งพระอยู่สูงเหนือศีรษะ ในที่นี้อาจตั้งอยู่บนชั้นสองของบ้านก็ได้ค่ะ เนื่องจากเป็นวัตถุเสริมสิริมงคล จึงไม่ควรอยู่ในระดับต่ำ ให้คนในบ้านเหยียบย่ำ อีกทั้งการตั้งอยู่ในตำแหน่งดังกล่าว ยังเป็นการแสดงถึงความเคารพต่อพระพุทธรูปด้วย หากใครอยากติดหิ้งพระไว้บนฝาผนังบ้าน แนะนำว่าควรอยู่สูงจากพื้นอย่างน้อยห้าฟุต ที่สำคัญบริเวณนั้นต้องไม่อยู่ในมุมอับ และมีไฟส่องสว่างเห็นชัดเจนค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรพิจารณาความสูงของหิ้งพระจากความสะดวกของผู้ที่จะถวายเครื่องสักการะ หากเป็นผู้สูงอายุควรติดตั้งให้อยู่ในระดับที่เอื้อมถึง ไม่ควรต้องใช้เก้าอี้ปีนขึ้นไปวางดอกไม้ ธูปเทียน โดยควรอยู่ในระดับเหนือศีรษะที่เหมาะสมค่ะ สอง สถานที่จัดตั้งหิ้งพระต้องไม่รกรุงรัง เปิดโล่ง บริเวณที่ตั้งของหิ้งพระต้องอยู่ในตำแหน่งที่เปิดโล่ง ไม่รกรุงรัง ไม่มีกองขยะ ไม่มีสิ่งอัปมงคลอยู่ใกล้ๆ เพราะนอกจากจะบ่งบอกถึงความไม่เคารพแล้ว ยังอาจเป็นการเพิ่มพลังงานไม่ดีให้เข้ามาสู่ตัวบ้านค่ะ สาม เลือกตั้งหิ้งพระในตำแหน่งที่สงบ หิ้งพระควรตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สงบ ไม่มีเสียงรบกวน หรือเสียงจอแจ ดังนั้นจึงไม่ควรตั้งหิ้งพระบริเวณทางเข้าหรือทางออกของประตู เนื่องจากเป็นจุดที่มีคนเข้าออกอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในทางฮวงจุ้ยอาจส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยพบแต่ความวุ่นวาย หรือแม้แต่ใต้ขื่อใต้คาน หน้าต่างประตูก็เช่นเดียวกันค่ะ ขอแนะนำทิศที่ควรตั้งหิ้งพระดังนี้ค่ะ ทิศตะวันออกเป็นทิศแห่งราชา เสริมการงานดี การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศของเศรษฐี เสริมความร่ำรวยมั่งคั่งค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ ทิศเหนือเป็นทิศมัชฌิมาปฏิปทา ไม่เจ็บไม่จน มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ การตั้งห้องพระและหิ้งพระให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ช่วยเพิ่มความโชคดีให้กับทุกคนในบ้านได้ แล้วห้องพระควรอยู่ทิศไหนของบ้าน และหิ้งพระควรหันหน้าไปทางไหนนั้น วันนี้เรามีคำตอบมาให้ทุกท่านได้รับฟังและนำไปปฏิบัติค่ะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ตั้งหิ้งพระทิศไหนดี ถึงจะเสริมสิริมงคล ดีต่อทุกคนในบ้าน ตำแหน่งวางหิ้งพระควรหลีกเลี่ยงอยู่ตรงไหนบ้าง ห้องพระควรอยู่ทิศไหนของบ้าน หนึ่ง ประตูบ้านอยู่ทางทิศเหนือ ควรตั้งห้องพระไว้กลางบ้าน อยากให้คนในบ้านอาศัยแบบสงบร่มเย็น มีประตูบ้านตั้งอยู่ทางทิศเหนือ ควรให้ห้องพระอยู่ตรงกลางของบ้านค่ะ และควรหันหน้าพระไปทางทิศเหนือ โดยตำแหน่งนี้ถือเป็นทิศของธาตุน้ำ ดังนั้นควรนำพระพุทธรูปที่เกี่ยวข้องกับน้ำ เช่น หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อวัดไร่ขิง และถวายน้ำเป็นประจำ จะช่วยคนในครอบครัวพบเจอแต่ความสงบร่มเย็น ใช้ชีวิตอย่างราบรื่น สอง ประตูบ้านอยู่ทางทิศใต้ ควรตั้งห้องพระไว้ทางซ้ายมือ อยากส่งเสริมเรื่องเงินทองโชคลาภ สำหรับบ้านที่มีประตูบ้านอยู่ทางทิศใต้ ควรจะตั้งห้องพระไว้ทางซ้ายมือของบ้านค่ะ เพราะถือเป็นตำแหน่งความเจริญรุ่งเรือง จะช่วยเสริมสิริมงคล ป้องกันสิ่งไม่ดีหรืออันตรายเข้ามาในบ้าน และควรจะจัดห้องให้สว่างอยู่เสมอ ถวายดอกไม้เป็นประจำ จะส่งเสริมเรื่องเงินทองได้ดีทีเดียวค่ะ สาม ประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันออก ควรตั้งห้องพระไว้ทางทิศตะวันออก อยากให้คนในบ้านมีชื่อเสียง ทำธุรกิจแล้วเจริญรุ่งเรือง สำหรับบ้านที่มีประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันออก ควรตั้งห้องพระไว้ทางซ้ายมือ หรือทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของทางหน้าบ้านค่ะ ที่สำคัญควรมีพระพุทธรูปปางถวายเนตร ซึ่งเป็นปางประจำวันอาทิตย์ จะช่วยเสริมเรื่องของโชคลาภเงินทอง ชื่อเสียงให้มากยิ่งขึ้นค่ะ สี่ ประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ควรตั้งห้องพระไว้ทางขวามือของบ้านค่ะ จะช่วยส่งเสริมเรื่องการค้าขาย รวมไปถึงการงานด้วย และควรหมั่นสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ เพื่อให้จิตใจเบิกบาน เสริมความเป็นสิริมงคลได้มากขึ้นค่ะ ห้า ประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ควรตั้งห้องพระไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับใครที่มีประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ อยากเสริมเรื่องสุขภาพ การงานการเงิน ควรตั้งห้องพระไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โดยหันหน้าพระไปทางหน้าบ้านค่ะ หรือทางทิศตะวันออก จะช่วยส่งเสริมโชคดีแบบรอบด้าน ทั้งสุขภาพ ความรัก การงาน การเงิน ไปจนถึงเรื่องการเรียนก็ได้เช่นกันค่ะ หก ประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันตก ควรตั้งห้องพระไว้กลางบ้านหรือทางทิศใต้ค่ะ บ้านไหนมีประตูบ้านทางทิศตะวันตก อยากจะส่งเสริมเรื่องของชื่อเสียง เพิ่มสง่าราศี ควรตั้งห้องพระไว้ด้านซ้ายตรงกลางของบ้าน หรือตั้งไว้ทางทิศใต้ค่ะ จะช่วยส่งเสริมทั้งชื่อเสียง ความสวยงาม ความมีสง่าราศี ไปจนถึงเรื่องของการศึกษา และการทำธุรกิจด้วย และถ้าอยากขจัดอุปสรรค ก็ควรหมั่นสวดมนต์ เปิดหน้าต่างรับโชคดี และเปิดไฟส่องสว่างอยู่ตลอดค่ะ เจ็ด ประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ควรจะตั้งห้องพระไว้ทางขวามือของประตู ใครมีธุรกิจ หรือเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ ควรจะตั้งห้องพระไว้ทางขวามือของประตูบ้านที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ จะช่วยให้อาชีพการงานเจริญรุ่งเรือง จะทำงานในประเทศหรือต่างประเทศก็ดีทั้งสิ้น และควรจะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆ เพื่อขจัดอุปสรรคต่างๆค่ะ แปด ประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ควรตั้งห้องพระไว้กลางบ้าน บ้านไหนมีประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ควรจะออกแบบห้องพระให้อยู่ตรงกลางบ้าน โดยตำแหน่งการวางหิ้งพระควรหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ที่สำคัญพระประธานในห้องควรทำจากโลหะ เช่นพระพุทธชินราช จะช่วยส่งเสริมความเจริญรุ่งเรือง ป้องกันโจรขโมย และป้องกันคนจะมาหลอกลวงค่ะ นอกจากนี้ยังมีทิศต้องห้าม ไม่ให้เจ้าของบ้านตั้งหิ้งพระอีกด้วยนะคะ มาดูกันว่าคุณเกิดปีอะไร ห้ามไม่ให้ตั้งหิ้งพระตรงไหนบ้าง เจ้าของบ้านเกิดปีชวด ห้ามตั้งหิ้งพระบูชา หันหน้าไปทางทิศเหนือ เพราะจะส่งผลให้เจ้าของบ้านเกิดอันตราย จนอาจถึงขั้นเสียชีวิต เจ้าของบ้านเกิดปีฉลู ห้ามตั้งหิ้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จะส่งผลให้เจ้าของบ้านเกิดการเจ็บป่วยอย่างกระทันหัน เจ้าของบ้านเกิดปีขาน ห้ามตั้งหิ้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะส่งผลให้ผู้หญิงและสมาชิกในครอบครัวเกิดอันตราย เจ้าของบ้านเกิดปีเถาะ ห้ามตั้งหิ้งพระบูชา หันไปทางทิศตะวันออก จะส่งผลให้เกิดความสูญเสีย คนในบ้านจะเสียชีวิต เจ้าของบ้านเกิดปีมะโรง ห้ามตั้งหิ้งพระบูชา หันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะส่งผลให้คนในบ้านเกิดการเสียหายทั้งชายและหญิง เจ้าของบ้านเกิดปีมะเสง ห้ามตั้งหิ้งพระบูชา หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพราะจะส่งผลให้คนในครอบครัวมีความยุ่งยากที่สุด จนหาความสงบสุขไม่ได้ค่ะ เจ้าของบ้านเกิดปีมะเมีย ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศใต้ จะส่งผลให้เกิดเรื่องราวอัปมงคลเกิดขึ้นภายในบ้าน เจ้าของบ้านเกิดปีมะแม ห้ามตั้งหิ้งพระบูชา หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพราะจะส่งผลให้ครอบครัวเกิดเรื่องร้ายแรงอย่างไม่คาดฝัน เจ้าของบ้านเกิดปีวอก ห้ามตั้งหิ้งพระบูชา หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เพราะจะส่งผลให้เกิดเรื่องร้ายๆกับสมาชิกเพศชายในครอบครัว เจ้าของบ้านเกิดปีระกา ห้ามตั้งหิ้งพระบูชาหันหน้าไปทางทิศตะวันตก เพราะจะทำให้ความทุกข์โศกมาเยือนครอบครัว จนต้องร้องไห้อยู่เสมอ เจ้าของบ้านเกิดปีจอ ห้ามตั้งหิ้งพระบูชา หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เพราะจะส่งผลร้ายให้สมาชิกในครอบครัวเป็นอย่างมากถึงขั้นเสียชีวิตได้ เจ้าของบ้านเกิดปีกุล ห้ามตั้งหิ้งพระบูชา หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เพราะจะส่งผลให้เกิดเรื่องร้ายๆกับครอบครัวตลอด เสียเงินเสียทองขึ้นโรงขึ้นศาล สี่จุดไม่ควรวางหิ้งพระตามความเชื่อ หนึ่ง ไม่ควรแขวนหรือวางหิ้งพระไว้ติดกับผนังห้องน้ำและห้องครัว เพราะรู้กันดีอยู่แล้วว่า ห้องน้ำนั้นเป็นที่ชำระล้างสิ่งสกปรกและของเสียของคนเรา การนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาไปวางไว้ในจุดนั้น อาจส่งผลที่ไม่ดีกับคนในบ้าน และยังเชื่อกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นตัวแทนของธาตุไฟ ซึ่งเป็นธาตุตรงข้ามกับธาตุน้ำ การนำไปวางในจุดที่เป็นแหล่งน้ำอย่างห้องน้ำและห้องครัวนี้ เชื่อว่าจะทำให้ฤทธานุภาพ หรือเรียกง่ายๆว่าพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะลดลงค่ะ สอง ไม่ควรวางหิ้งพระไว้บนขอบประตูหรือเหนือขอบประตูค่ะ ตามความเชื่อของคนไทยโบราณ ขอบประตูไม่ว่าจะเป็นด้านไหนบนล่างหรือซ้ายขวา ก็ยังคงเป็นขอบประตู เช่นเดียวกันกับการนอนขวางประตูค่ะ เพราะเชื่อกันว่ามีการเดินเข้าเดินออกทั้งผู้คนและผีบ้านผีเรือน เทวดา หรืออะไรก็ตามค่ะ บ่อยครั้งการนอนขวางประตูจึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ การเดินเหยียบขอบประตูหรือธรณีประตูก็เช่นเดียวกัน เพราะธรณีประตูนั้นเป็นที่สถิตของภูมิประตู เช่นภูมิบ้านภูมิเรือน พระภูมิประตูและหัวกระได พระภูมินาเป็นต้น สาม ไม่ควรวางหิ้งพระไว้ใต้คานบ้านหรือขื่อบ้านค่ะ คานบ้านเป็นจุดรับน้ำหนักของบ้านค่ะ จะถูกหลังคากดทับและทิ้งน้ำหนักกดคานบ้านไว้อยู่ตลอด ตามความเชื่อจึงเป็นจุดที่ไม่ควรวางหิ้งพระ เปรียบเสมือนพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะถูกกดทับไว้ ทำอะไรก็ไม่รุ่งเรือง จะถูกเอาเปรียบค่ะ สี่ ไม่ควรวางหิ้งพระไว้ในจุดที่ด้านบนหรือชั้นสองเป็นห้องน้ำหรือเตียงนอนที่เรานอนค่ะ อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้น ห้องน้ำเป็นที่ชำระล้างสิ่งสกปรกและของเสียของคนเรา การวางหิ้งพระไว้ห่างจากจุดนี้จึงจะดีที่สุด
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ